สวัสดีค่ะ สวัสดีชั้นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วในคลิปที่สอง ในรายวิชาสุขศึกษานะคะ วันนี้จะมาเรียนกันในเรื่องการ ช่วยฟื้นคืนชีพนะโดยนางสาวณัฏฐกฤตาจันดี อ่ะนะคะ การช่วยฟื้นคืนชีพ อ่ะมีคำถามมาฝากคำถามชวนคิดนะคะแล้วก็ลองคิดเล่นๆดูนะคะ การช่วยฟื้นคืนชีพเนี่ยที่นักเรียนรู้จักมีวิธีใดบ้าง อืม ลองคิดดูคิดดู มีอะไรบ้างนะ ซี พี อาร์ หรือเปล่า ลองเรียนนะคะลองเรียนจนจบ คลิปแล้วก็ลองกลับมาตอบคำถามข้อนี้ด้วยตัวเองดูนะคะ อ่ะ มาเรียนกันเลย การช่วยฟื้นคืนชีพนะคะหรือ ซี พี อาร์ เมื่อผู้ป่วยหยุดหายใจ และหัวใจหยุดเต้นควรรีบทำ ซี พี อาร์ ทันที ภายในเวลาสี่นาทีแรกหลังจากหยุดหายใจนะคะ ขั้นตอนนะเขาบอกว่า หนึ่ง เมื่อพบคนหมดสติ ตรวจดูความปลอดภัยก่อนเข้าไปช่วยเหลือนะเช่น อุบัติเหตุ หรือว่าไฟช็อต สอง ปลุกเรียกผู้ป่วยด้วยเสียงที่ดัง ตบไหล่ทั้งสองข้าง ตรวจดูว่าผู้ป่วยเนี่ย รู้สึกตัวหรือเปล่าหรือว่า หายใจเองได้ไหมนะคะ ให้ท่านเนี่ยจัดท่านอนตะแคง หากยังไม่หายใจนะให้ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ โทรหาความช่วยเหลือที่สายด่วนหนึ่งหกหกเก้า พร้อมนำเครื่อง เครื่อง เอ อี ดี มานะคะ สี่ ประเมินผู้ป่วย หากไม่รู้สึกตัวไม่หายใจนะคะให้ ทำตามขั้นตอนการ ช่วยฟื้นคืนชีพหรือ ซี พี อาร์ ห้า ช่วยเหลือฟื้นคืนชีพด้วยการกดหน้าอก จัดท่าให้ผู้ป่วยนอนหงาย วางสันมือข้างหนึ่ง ตรงครึ่ง ล่างกระดูกหน้าอก และวางมืออีกข้างประสาน กันไว้ เริ่มการกดหน้าอกนะด้วยความลึกอย่างน้อยห้าเซนติเมตร ในอัตราเร็วหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาที หนึ่งนาทีจะมีหกสิบวินะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำเร็วกว่า หนึ่งวินาที อันนี้คือรูปนี้ที่เขาอธิบายเมื่อกี้นะ วางสันมือนะคะนี่ ให้นักเรียนดูจุดก่อน อันนี้ก็คือจุดที่ทำ ซี พี อาร์ วางสันมือนี่เขาวางสันมือขวาลงไป ที่จุด สันมือนะสันมือนะที่จุดนะคะและเอามืออีกข้างเนี่ย มาประสานกัน เขาบอกว่าอย่าใช้นิ้วกดกระดูกซี่โครงนะเพราะจะทำให้มันเป็นอันตรายเพิ่มมากขึ้นอาจจะซี่โครงหักนะคะ ซี พี อาร์ แรงๆเนี่ย อาจจะทำให้กระดูกซี่โครงหักได้เพราะฉะนั้นเขาถึงมีการเรียนนะคะ แล้วก็ ซี พี อาร์ นะคะ หนึ่งร้อยครั้งอ่าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาที หก หากมีเครื่อง เอ อี ดี ให้เปิดเครื่อง โดย ถอดเสื้อผู้ป่วยออก ติดแผ่น เอ อี ดี หรือแผ่นนำไฟฟ้าบริเวณ ใต้กระดูกไหปลาร้าด้านขวาอันนี้ก็คือการปฏิบัติของทีมแพทย์หรือว่าผู้ที่มีความรู้อยู่แล้วนะคะ ติดแผ่น เอ อี ดี หรือแผ่นนำไฟฟ้าบริเวณใต้กระดูก ใต้ไหปลาร้าด้านขวาและชายโครงด้านซ้ายนะคะ ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย แปด การปฏิบัติตามเครื่อง เอ อี ดี แนะนำหากเครื่อง สั่งให้ช็อตไฟฟ้า ให้กดปุ่มช็อต ก่อนการกดปุ่มช็อตต้องดูให้แน่ใจว่าไม่มีใครสัมผัสตัวผู้ป่วย และการกดหน้าอกหลังจากทำการช็อตไฟฟ้าทันที แต่หากเครื่องไม่สั่งช็อต ให้ทำการ กดหน้าอกต่อไปเรื่อยๆจะมีแผ่นกลมๆที่มาติดแล้วก็มีสายไฟโยงนะนึกออกไหม เออสายไฟโยงสายไฟโยงเออเขาเรียกว่าเครื่อง เอ อี ดี นะคะ เก้า กดหน้าอกต่อเนื่องนะคะทำ ซี พี อาร์ และปฏิบัติตามคำแนะนำของเครื่อง เอ อี ดี จนกว่าทีมกู้ภัยจะมาถึงถ้าเรามีเครื่อง เอ อี ดี นะคะเขาจะคอยให้คำแนะนำก่อนอื่นเลย เห็นผู้ป่วยปั๊บเรามีเครื่อง เอ อี ดี เอาเครื่อง เอ อี ดี เนี่ยมาติด เมื่อกี้ติดใต้ซี่โครงใช่ไหมซี่โครงซ้ายซี่โครงขวาเพื่อวัดอัตราการเต้นของหัวใจแล้วเราก็เทียบทำ ซี พี อาร์ ไปเรื่อยๆทำ ซี พี อาร์ ไปเรื่อยๆนะคะถ้าเครื่อง เอ อี ดี เนี่ยเตือนให้เราช็อตเราก็ต้องกดปุ่มช็อตแต่เราต้องสังเกตว่า มี ผู้ช่วยเหลือเนี่ยจับตัวผู้ป่วยอยู่หรือไม่เพราะว่าไอ้เครื่อง เอ อี ดี เนี่ยมันเป็นกระแสนำไฟฟ้านะคะ ถ้าเครื่องไม่แจ้งเตือนให้กดช็อตเราก็ต้องทำ ซี พี อาร์ ไปเรื่อยๆ พอทีมกู้ภัยมาถึงก็ส่งตัวผู้ป่วยนะคะไปยังโรงพยาบาล นะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะคะหนึ่งมีสติ หนึ่งเลยเราต้องมีสติก่อนว่า เราควรทำยังไงก่อน เราต้องดูว่าผู้ป่วยเนี่ยมีสติไหมเราต้องเรียกผู้ป่วยก่อนนะคะ มีสติ สอง เรียกขอความช่วยเหลือ สามโทรเรียกหนึ่งหกหกเก้า สี่ตรวจดูว่าผู้ป่วยเนี่ยหายใจหรือไม่ ห้า ให้วางมือ นะคะเมื่อกี้นะคะขั้นตอนการทำ ซี พี อาร์ วางมือ ไว้บนกระดูกหน้าอก บริเวณ ครึ่งล่างของกระดูกหน้าอก หกตั้งศอกตรงนะเราต้องใช้แรงจากจากตรงนี้นะคะศอกไม่งอนะใช้แรงทั้งตัวเลย แต่ห้ามกดแรงนะ โดยโน้ม ตั้งศอกตรง โน้มตัวให้หัวไหล่เนี่ยอยู่เหนือผู้หมดสตินะ ตามภาพเลย เจ็ด ให้กดนวดหัวใจ นะ ด้วยอัตราเร็วหนึ่งร้อยครั้งต่อนาที ต่อไป เอ อี ดี คืออะไร เครื่อง เอ อี ดี นะแบบนี้นะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ที่บอกนะคะ เอ อี ดี นะคะคือเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ ทำหน้าที่เป็นเครื่องอัตโนมัติที่สามารถอ่านคลื่นหัวใจ ขณะที่หัวใจเนี่ยหยุดเต้นกระทันหัน และสามารถกระตุ้นหัวใจกลับมาเต้นได้ปกติ ใช้เมื่อไหร่ เมื่อเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน หัวใจจะบีบตัวผิดจังหวะอย่างรุนแรง หัวใจห้องล่าง สั่นระลิกไม่สามารถสูบฉีดเลือดได้ เพราะว่าการสูบฉีดเลือดเนี่ยจะสูบฉีดจากหัวใจเนี่ยจะมีสี่ห้องนะคะบนขวาล่างขวาบนซ้ายล่างซ้ายนะคะ หัวใจช่องล่างเนี่ยจะทำหน้าที่สูบฉีดเลือดเพื่อส่งไปยัง เพื่อส่งไปการฟอกเลือดหัวใจช่องอื่นส่งไปยังหัวใจ ช่อง บนซ้ายหัวใจช่องล่างซ้ายแล้วก็ส่งไปสู่ กล้ามเนื้อมัดต่างๆนะคะเดี๋ยวเราจะรู้ว่า กระบวนการทำงานของหัวใจเดี๋ยวจะมีการเรียนการสอนในครั้งต่อไป นะคะ อ่า ถ้าหัวใจเนี่ย หัวใจห้องล่างเนี่ยไม่สามารถสูบฉีดเลือดได้นะคะ การกระตุ้นด้วยไฟฟ้าก็จะทำให้หัวใจเนี่ยกลับมาเต้นเป็นจังหวะปกติได้อีกครั้งนะคะ ต่อไปอุบัติเหตุและการช่วยฟื้นคืนชีพ เป็นการปฐมพยาบาลนะคะ มาดูความหมายกันก่อน การปฐมพยาบาลนะคะ ก็คือการให้ความช่วยเหลือ ผู้ป่วยที่ได้รับอุบัติเหตุ ให้พ้นจากอันตราย หรือลดอัตราอันตรายให้น้อยลง โดยใช้อุปกรณ์เท่าที่สามารถหาได้ในขณะนั้น ก่อนที่ผู้ป่วย ก่อนที่จะนำผู้ป่วยเนี่ยส่งไปที่สถานพยาบาลต่อไปนะคะ หลักการสำคัญนะคะ การปฐมพยาบาลจำเป็นที่จะต้องอทำโดยเร็วที่สุดและปลอดภัยที่สุดนะคะ เพราะว่า ห้า วิ หก วิ เจ็ด วิของผู้ป่วยเนี่ยก็คือชีวิตของเขานั่นเองนะคะ เราต้องมีสติแล้วก็ทำให้โดยเร็วที่สุด หลักทั่วไปนะคะ เมื่อพบผู้ป่วยต้องรีบช่วยเหลือทันที ช่วยเหลือผู้ป่วยในกรณีที่มีอันตรายต่อชีวิตนะ โดยรีบด่วนก่อน เราก็ต้องคิดวิเคราะห์แล้วนะ ต้องตั้งสติว่ามีผู้ป่วยอยู่สองคนเนี่ย เราจะไปช่วยใครก่อนดีนะคะ อย่าให้คนมุงทางนี้เพื่อให้มีอากาศปลอดโปร่ง จัดให้ผู้ป่วยเนี่ยอยู่ในท่าที่เหมาะสมในการที่จะช่วยในการปฐมพยาบาลนะคะ อย่าขึ้นอย่าเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเกินความจำเป็น เพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่รู้หรอกว่ากระดูกเขาหักตรงไหน กระดูกซี่โครงหักไหม กระดูกแขน กระดูกขา ถ้าเราเคลื่อนย้ายผู้ป่วย อาจจะทำให้การบาดเจ็บของเขาเนี่ยเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ บันทึกรายละเอียดเหตุการณ์เกี่ยวกับอาการของผู้ป่วย เพื่อที่จะส่งต่อส่งต่อแพทย์นะว่าเราเนี่ยรักษาช่วยเหลือผู้ป่วยเบื้องต้นอย่างไรบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ อย่าทำการรักษาด้วยตัวเอง ต่อไปการปฐมพยาบาลผู้ป่วยเป็นลม อาการนะก็จะมีวิงเวียน บ้านหมุน มองเห็นภาพที่ภาพเนี่ยเป็นจุดดำมืด หน้าซีดนะ หูอื้อ อ่อนแรง เหงื่อออก ตัวเย็นนะคะ การปฐมพยาบาลก็คือ จัดให้ผู้ป่วยที่เป็นลมเนี่ยอยู่ในท่านอน บริเวณอากาศถ่ายเทสะดวกนะคะ ยกขาขึ้นให้สูงกว่าระดับหัวใจ เพื่อที่จะให้เลือดเนี่ยไหลกลับเข้าสู่หัวใจ คลายเสื้อผ้าออก ต่อไป การปฐมพยาบาลผู้ป่วยที่เป็นลมแดดนะคะ อาการก็จะมีอาการอ่อนแรง วิงเวียน คลื่นไส้ กระสับกระส่าย อุณหภูมิในร่างกายสูง หากรุนแรงนะคะ อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะคะ การปฐมพยาบาลก็คือ ลดอุณหภูมิในร่างกายของผู้ป่วย เช่น ใช้น้ำพรมตามร่างกายนะคะ หรือใช้ถุงน้ำเย็นประคบ ปฐมพยาบาลผู้ป่วยที่เป็นแผลฟกช้ำนะคะ อาการก็จะมีรอยฟกช้ำใต้ผิวหนังนะ กดก็จะเจ็บ เพราะว่าเราเนี่ยอาจจะไปโดนของแข็งมากระแทก วิ่งไปชน หรือว่าหล่นมาทับอย่างนี้นะคะ การปฐมพยาบาลนะก็มีอาการฟกช้ำภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงแรก เราควรประคบด้วยน้ำแข็ง การประคบด้วยน้ำแข็งเนี่ย เราควรหาผ้าบางๆนะคะ มาห่อน้ำแข็งก่อนนะคะ เพื่อที่ไม่ให้น้ำแข็งเนี่ยถูกผิวหนังเราโดยตรง ประคบวันละ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที แต่การประคบหลักการประคบนะคะ เอาผ้าที่ห่อน้ำแข็ง ประคบบริเวณที่ฟกช้ำค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาที เสร็จแล้วยกออกนะ ประมาณสัก สิบ วินาทีก็ได้ แล้วก็เอาไปคบใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าเอาวางไว้โดยตรงนานๆเนี่ย อาจจะทำให้ผิวหนังตรงนั้นเนี่ยเกิดอาการชาได้นะคะ ส่วนบริเวณช้ำบริเวณศีรษะนะคะและใบหน้า ประคบด้วยน้ำแข็งหรืออาจใช้ผ้าหนาๆกดบริเวณแผลฟกช้ำเพื่อลดอาการบวม ประคบน้ำแข็งเพื่อลดอาการบวมนะคะ ต่อไป แผลฟกช้ำ หลังประคบน้ำแข็ง มีอาการฟกช้ำหลัง สี่สิบแปด ชั่วโมงแรก ควรประคบน้ำร้อน เมื่อกี้เนี่ย ประคบน้ำแข็งเสร็จแล้วใช่ไหม ต่อไปเราก็มาประคบน้ำร้อนนะคะ ประคบน้ำแข็ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เสร็จแล้ววันต่อมาก็ประคบน้ำร้อน เพื่ออะไร เพื่อให้อ่าให้เลือด ให้เลือดที่เป็นก้อนเนี่ย สลายตัวนะก็ประคบน้ำร้อนวันละ สองถึงสาม ครั้งนะครับครั้งละ สิบห้า นาทีนะคะอาการบวมก็จะค่อยๆลดลงนะเกิดภาวะการฟกช้ำที่ดีขึ้น และจะหายภายใน สิบถึงสิบสี่ วัน อ่ะ ครูจะเสริมให้นะคะ แผลฟกช้ำเนี่ยเวลาเราไปเตะบอลถูกกระแทกแรงๆขาบวมเนี่ยอันดับแรกเลยเราต้องประคบน้ำแข็ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามหลักเมื่อกี้นะคะ และเวลานอนเราควรยกขาให้สูงขึ้นกว่าระดับหัวใจหรือยกส่วนที่บวมเนี่ย ให้สูงขึ้นกว่าระดับหัวใจเพื่อที่จะให้เลือดเนี่ยไหลกลับเข้าสู่หัวใจนะคะประคบ น้ำแข็งเสร็จแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อไปก็เป็นการประคบน้ำร้อน นะคะประคบน้ำร้อน และห้ามขยับส่วนที่บวม งดการเคลื่อนไหวเลยหรือเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุด นะคะเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุด ต่อไป การปฐมพยาบาลผู้ป่วยนะคะผู้ป่วยทั่วไป หนึ่งนะคะใช้ผ้าสะอาดวางบนแผล ใช้นิ้วกดบนผ้านั้น สอง ยกส่วนที่เลือดออกนะหรือส่วนที่เป็นแผลเนี่ยให้สูงกว่าระดับหัวใจแต่ ถ้า เรารู้ว่ากระดูกเขาหัก หรือสงสัยเนี่ยไม่ต้องยกนะ ถ้าเราไปเจอผู้ป่วยแบบ สมมติเลือดออกตรงแขน แต่กระดูกผิดรูปเนี่ย เราห้ามไปยก หรือไปเคลื่อนไหวส่วนนั้นนะคะเพราะจะทำให้เขาเนี่ย อาการเขาเนี่ยเพิ่มความระดับความรุนแรง นะคะ สามนะคะประคบน้ำแข็งบริเวณบาดแผลเพื่อให้เลือดเนี่ยแข็งตัวเร็วขึ้นเลือดจะได้ไม่ไหลออกมานะอันนี้ก็ โอเคนะคะ ทีนี้เราจะมาให้นักเรียนเนี่ย สรุปองค์ความรู้นะ เป็นแผนผังความคิด ขั้นตอนการทำ ซี พี อาร์ เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วนะคะ ก็จะมีตัวอย่างให้ ก็จะเป็นขั้นตอนการทำ ซี พี อาร์ ซี พี อาร์ นะคะ หนึ่งคืออะไร สองคืออะไร ทำตามภาพเลยหรือว่าออกแบบได้นะคะ วาดรูป ตกแต่งให้สวยงาม ออกแบบได้เลยนะคะ ทำในกระดาษ เอ สี่ หรือว่ากระดาษรายงาน ก็จะส่งกันในวันเปิดเทอมเนาะนะคะ เวลาชมคลิปนะคะ หรือว่าเวลาทำงานเนี่ยรบกวนถ่ายรูปส่งให้มามาใต้เมนด้วยนะคะ เดี๋ยวไฟล์นี้ครูจะแยกให้นะ นักเรียนจะได้มองเห็นชัดๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ โชคดีทุกคน